ทีมเปตองของ ของท่าใหม่นะครับ ในการที่จะเล่นกันทุกคืนณที่ทำการก็คือที่สนามของบ้านช่างโหลดที่ท่าข้ามแห่งนี้นะครับ ขอเชิญทุกๆท่านนะครับ มาร่วมกิจกรรมกับเราได้นะครับ ไม่เสียเงินเสียทองอะไรทั้งสิ้นนะครับ ครับครับขอบคุณมากเลย
ทุกวันหลัง เลิก
แย่งลูกได้ไหม
โอเคอาจารย์
ไม่ลงเว้ย
เขาได้หนึ่งเราคุมอยู่สอง
หมดแล้วอ่ะ
ช้านะถ่ายไปเรื่อยช้าอย่าอย่าด่วนถ่ายไปเรื่อย
หมดแล้วอาจารย์ เขาได้แต้มหนึ่งเขาได้แต้มหนึ่งอ้าวไป
แต้มหนึ่งครับแต้มหนึ่งแต้มหนึ่ง
ยี่สิบนาทียี่สิบนาทีดูการเล่นไปเรื่อย
ไปไปไป
ดูการคุมไปเรื่อย
อ้าวแล้วว่าเขาเหลืออีกหลายลูกอ่ะ หมดแล้วครับ ลูก
หนึ่งศูนย์น่ะ
หมาขึ้นเลยดีว่าแล้วว่าแรงก็ไม่แรงด้วย
นี่ผมไปคิดเองได้เปล่า เออ
โอ้ยเออ
เขาไม่ยอมเปล่า
เปลี่ยนไหมเปลี่ยนไหม
เบเบ เบ น้ำแข็งถุงโคตรโคกขวดหนึ่ง เอาแข็งเลยแข็งมาเลยแล้วโค้กขวดหนึ่งมาใส่ ถามล้มมวยนะล้มมวยไม่ได้นะ
ครับ
กลัวลมรัตนะ
ไม่ได้หรอก กดดันด้วยนะกดดันด้วยแล้วเขามือโปรสามคนเลยน่ะ
เอาตีไหม
หรือเปล่า
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนเข้ามาบังหน้า
ยัง
บังหน้าใช้ได้แจ๋ว
โดนแข่งแล้ว
สองสามสองเมตร
อุ๊ยทำไมยุงมันเยอะขนาดนี้วะเนี่ย
อาจารย์ถ้าผมเข้าบัง
เขาอยู่สอง
อาจารย์ผมเข้าไปตัดแต้มไหม
ได้ได้ได้เข้าได้เข้าได้เข้าได้ แต่วิธีก็ขาแข็งจะไปหาลูกขาวหรอก นี่
เอาเอาเอาตัดเข้าไป
นั่นดึงภาพตามนั่นดึงภาพตามนั่นดึงภาพตาม นั่นดึงภาพตามนี่ มือโปรครับคนนี้มือโปรมือโปรท่าใหม่
มือโปมือบวมด้วย เขาได้อยู่อาจารย์เขาได้อยู่ เม็ดนี้ก็ได้อยู่แต่เม็ดนี้
พอโบกมือหน่อยโบกมือให้กล่องหน่อยจริงๆเดี๋ยวมันจะสวย ทำนี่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 เดี๋ยวเราจัดภาพให้
ต้องครับนะ
เดี๋ยวพอจะชอบในในในนั้น
มินี่ของใครของเราป่ะ
ผมผมผม
โอบุตรเราได้โอบุตรเราได้อยู่
แอนตั้งภาพมา แอน คนนี้สู้ตายนะคนนี้สู้ตาย
เปลี่ยนไปนี่เปลี่ยนไปนี่เปลี่ยนไปนี่
ไม่ยอมแพ้นะมาเลยมาเลย
เข้าสวยกว่ามั้ง เข้าสวยกว่า
ขอแล้วหน่อยนะ
โดนแก่นิดเดียวเราได้สามเลยนะ
สิบนาทีได้ไหม สามนาที
อย่างนี้ใช่ไหม
เออเนี่ยกองอยู่เนี่ยสองแล้วหนู
ไม่รู้แล้วสามด้วยมั้ง
สามแล้วมั้ง
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่
ลองดูก่อน
ไม่สามเอง
เป็นไร
ไม่ขาวใครอ่ะไม่ขาวชีวิตเปล่า
แต่ไม่กูอยู่บน
โอ้ยเก็บสองเม็ดเลย
เออแต่สองเม็ดไง
ได้ได้สองแต้มอยู่
สี่สองสี่สอง
ได้สองแต้มอยู่
ไม่ลงตัวไม่ลงตัวยังตัดสินไม่ได้
แล้วแก่นมันอยู่เงี้ย
มือโปรโยนแล้วมือโปรโยนแล้วมือโปรโยนแล้ว
โดนเขาให้ฝังเลย
ยิ้มหน่อยยี่ จริงยิ้มหน่อยยี่ เราสาพังยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยจริง
กำลังใช้สมาธินะ
ไม่ไม่มันขอขอนิดเดียวเดี๋ยวมันจะความสวย
บอกเขาว่าฝังฝังไว้เลย เข้ามา เข้ามาชนเขาชนเขาเราก็ได้แต้ม เออตีไม่ออกหรอก นั่นแหละอย่างนี้โอ้ยุงกัดไม่ใช่ตบมือนะไม่ดีใจตบยุงยุงมันกัด
โอ้ต้นก็เป็นปึกแล้ว
ตีไม่ออกหรอก
เขาหอบเหมือนจะบิณฑบาตไปไหนก็ไม่รู้อ่ะ
ตีไม่ออก
อ้าว
ออกเราอยู่สอง
เราอยู่สอง
ดีไหม
ตีไงอยู่
ขออะไรนะตรง เฮีย
ตีอยู่สองเหมือนเดิม
อ้าวเหลือหนึ่ง
สี่เมตร
บอกเก่งกันได้มาหาเราอีก ปุ๋งก่อน
เอาละจะได้
แตก
สามเมตร
วัดเข้าเลย
รอเข้ามา เราสามมือรอให้เปล่ารอให้เปล่า
ยัง
ก็ได้จริงไว้เดี๋ยวสองแต้มจริงเลย เดี๋ยวสองเดี๋ยวสอง
สองเดียว
จานเหลือสองไอ้บอกตะแต้ม ดูครับดูดูมาแล้ว มาแล้ว
ตีอย่างเดียว
ไปแต้มนึง
เอาหมดแล้วเราเองเนี่ย
อ่าแล้วแล้วแต้มนึง
หมดนะหมดนะหมดหมดนะหนึ่งเท่ากันครับหนึ่งเท่ากัน
อ่า
ก็ตัดเลย